สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้เรา จะมาเฉลยแบบฝึกหัด ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง หน้าที่ ยี่สิบ นะคะ ที่เราทำกันเมื่อวานนะคะ ที่ครูสั่งการบ้านไป อ่ะนักเรียนเรามาดูข้อหนึ่งใหญ่พร้อมกันนะคะ ข้อหนึ่งใหญ่เนี่ยหนึ่งย่อยเนี่ยจะเป็นรูปของ สี่เหลี่ยม แล้วก็ให้เราเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วน นะคะ แล้วก็แสดงให้อยู่ในรูปของทศนิยม อ่ะนักเรียนเรามาดูช่องสี่เหลี่ยมอันนี้ แบ่งสี่เหลี่ยมย่อยๆเป็นทั้งหมด สิบ ช่องนะคะ สิบ ช่อง มีส่วนที่ระบายสีทั้งหมด สาม ส่วนนะคะ แส-แสดงอยู่ในรูปของเศษส่วนได้ก็คือเศษสามส่วนสิบนะคะ มี สิบ ส่วน มีที่ระบายสีทั้งหมด สาม ส่วนนะคะ ได้เป็นเศษสามส่วนสิบ เศษสามส่วนสิบ จะเห็นว่าเศษสามส่วนสิบเนี่ยเราสามารถทำอยู่ในรูปทศนิยมได้ก็คือทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่งตำแหน่งนะ ก็คือได้เป็น ศูนย์จุดสาม นะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งผ่านนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สองกัน ข้อที่สองจะแตกต่างตรงที่ว่ามีรูปอยู่หนึ่งรูประบายสีเต็มเลย ก็แสดงว่ามีหนึ่งรูปละ ที่เป็นจำนวนเต็ม ไม่เป็นเศษส่วนนะคะ อันนี้แสดงระบายเต็มทั้งรูปเลย นะคะ มีหนึ่งละ หนึ่ง เป็นจำนวนเต็ม ไม่เป็นเศษส่วนนะคะ ต่อมาเรามาดูรูปที่สอง รูปที่สองเนี่ย จะเห็นว่าแบ่งเป็นทั้งหมด สิบ ช่องเช่นเดียวกัน นะคะ สามารถเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้ก็คือส่วนเป็นสิบ ส่วนที่ระบายสีมีทั้งหมดกี่ช่องคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ช่องนะคะ ได้เป็นเศษเจ็ดส่วนสิบนะคะ ทีนี้ หนึ่ง หนึ่งช่องเต็มที่เป็นจำนวนนับตัวนี้จำนวนเต็มเลย บวกกับเศษเจ็ดส่วนสิบ แสดง ได้เป็นหนึ่ง บวกกับ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด ก็คือเจ็ดเศษเจ็ดส่วนสิบเนี่ย ทำอยู่ในรูปทศนิยมได้ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด คำตอบที่ได้ในข้อที่สองก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ เอาหนึ่งบวกกับ ศูนย์จุดเจ็ด ได้ หนึ่งจุดเจ็ด ต่อไป ข้อที่สาม ข้อที่สามเนี่ยรูปจะเห็นว่า มีทั้งหมดร้อยช่องเลย เห็นไหมแนวนอนเนี่ยมีสิบช่อง แนวตั้งมีสิบช่อง เอาสิบคูณสิบได้หนึ่งร้อย ถ้าเราจะนับก็ได้นะคะ แต่หลักการจริงๆเราก็เอาสิบคูณสิบ แนวตั้งมีสิบ แนวนอนมีสิบ สิบคูณสิบ นะคะ อ่า สิบ มีหนึ่งร้อยส่วน สิบคูณสิบได้หนึ่งร้อยเนาะ อ่า หนึ่งร้อยส่วน มีส่วนที่ระบายสีทั้งหมดกี่ช่องคะ อ่า นักเรียนดู หนึ่ง อันนี้สิบละยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อ่ะ เราเฉลย อันนี้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อกี้ ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าสิบห้า ช่องจากทั้งหมด หนึ่งร้อย ช่องก็เขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้ก็คือเศษ ห้าสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ ทีนี้เศษ ห้าสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย เนี่ยเราสามารถเขียนอยู่ในรูปเศษส่วน อ่ะ เขียนอยู่ในรูปทศนิยมได้ก็คือกี่ตำแหน่งคะ สองตำแหน่งนะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดห้าห้า นะคะ อ่ะ จบในข้อที่หนึ่งใหญ่แล้วนะคะ คนไหนเขียนทำผิดนะคะ นักเรียนก็แก้ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อสองใหญ่ ข้อสองใหญ่นะคะ อ่ะ ข้อสองใหญ่นิดนึงนะ กูปรับหน้าจอนิดนึง ข้อสองใหญ่เขาบอกว่าจงเติมเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม อ่ะทีนี้ นักเรียนมาดูช่องสี่เหลี่ยมของนักเรียน ข้อที่หนึ่งเศษสามส่วนห้า ข้อที่หนึ่งเศษสามส่วนห้า ปรับให้ใหญ่นิดนึงนักเรียนจะได้มองเห็น เศษสามส่วนห้าทำอยู่ในรูป ตัวส่วนเป็นส่วนสิบทำยังไง นักเรียนคิดว่าทำยังไงห้าคูณอะไรให้ได้สิบอ่าห้าคูณสองเพราะฉะนั้นห้าคูณสอง สามก็ต้องคูณสองใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นสามคูณสองเป็นหก ห้าคูณสองก็ได้สิบละ ได้เศษหกส่วนสิบต่อไป ตัวต่อไป เราจะทำเศษสามส่วนห้าทำยังไงให้เป็นส่วนร้อยส่วนเป็นร้อยส่วนห้าเป็นส่วนร้อยเราก็ต้องคูณอะไร คูณยี่สิบก็คูณยี่สิบทั้งเศษและส่วนนะคะสามคูณยี่สิบได้หกสิบห้าคูณยี่สิบได้หนึ่งร้อยได้เศษหกสิบส่วนหนึ่งร้อยต่อมาเราดูอันต่อมา เศษสามส่วนห้าส่วนเป็นห้า ห้าคูณอะไรได้หนึ่งพัน ห้าคูณสองร้อยได้หนึ่งพันเพราะฉะนั้นเศษสามตัวสามที่เป็นตัวเศษก็ต้องคูณสองร้อยนะคะ ก็จะได้เป็นเศษหกร้อยส่วนหนึ่งพันนะคะ ต่อไปข้อที่สองคุณเลื่อนนะ ข้อที่สองเศษสิบส่วนห้าสิบอ่าทีนี้เราจะทำยังไงให้ส่วนห้าสิบมันเป็นส่วนสิบ มันจะต้องหารละไม่ใช่คูณห้าสิบหารอะไรแล้วได้สิบเราก็มาดูสิบคูณอะไรได้ห้าสิบคูณสิบคูณห้าแสดงว่าห้าสิบหารห้าแน่นอนหารห้าทั้งเศษและส่วนสิบหารห้าได้สอง ห้าสิบหารห้าเหลือเป็นสิบได้เศษสองส่วนสิบนะคะอันนี้ ต่อมา เศษสิบส่วนห้าสิบ ห้าสิบทำยังไงให้เป็นส่วนร้อยก็คูณอะไร คูณสองก็คูณสองทั้งเศษและส่วนสิบก็คูณสองได้เป็น ยี่สิบนะคะเศษยี่สิบส่วน หนึ่งร้อย นะคะ ต่อมา ตัวต่อมานะคะเศษสิบส่วนห้าสิบเศษสิบส่วนห้าสิบทำยังไงให้ส่วน ห้าสิบเป็นส่วนพันก็คูณ ยี่สิบทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็นเศษสองร้อยส่วน หนึ่งพันนะคะ ต่อมาข้อที่ สาม ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม เศษสิบแปดส่วนยี่สิบเศษสิบแปดส่วนยี่สิบทำยังไงให้ส่วนยี่สิบเป็นส่วนร้อย เราก็เอายี่สิบคูณห้าทั้งเศษและส่วนสิบแปดก็คูณห้า สิบแปดคูณห้าได้เท่าไหร่ อ่าห้า แปด สี่สิบใส่ศูนย์ทดสี่ ห้า หนึ่ง ห้าเป็นเก้าสิบนะคะเศษเก้าสิบส่วนหนึ่งร้อยต่อมาข้อต่อมานะคะข้อที่สามเช่นเดียวกัน อันเนี้ย มันไม่ได้มี ตัวบังคับเราว่าจะต้องตัวส่วนเท่าไหร่นะคะ อันนี้มันเป็นคำคำตอบปลายเปิดนักเรียนจะเอาไปคูณอะไรก็ได้หรือหารอะไรก็ได้แต่ต้องหารแล้วคูณแล้วลงตัวอ่านในที่นี้ครูยกตัวอย่างครูเอาหารสอง ครูเอาสิบแปดส่วนยี่สิบหารสอง มันหารสองได้ลงตัวทั้งเศษและส่วนคำตอบที่ได้ของคุณครูก็คือเศษเก้าส่วนสิบ สิบแปดหารสองได้เก้า ยี่สิบหารสองได้สิบแต่นักเรียนจะไม่เอาแบบครูก็ได้นักเรียนจะไปคูณสองทั้งเศษและส่วนเป็นเศษสามสิบหกส่วนสี่สิบก็ได้นะคะ มันเท่ากันนะอ่าเราจะไม่ทำเป็นส่วนสิบก็ได้ส่วนร้อยก็ได้ส่วนพันก็ได้แต่ในที่นี้ครูอ่ะมันทำได้ครูก็เลยทำเป็นส่วนสิบ ต่อมาสิบแปดส่วนยี่สิบ เช่นเดียวกันครู อยากได้เป็นส่วนพันครูก็เลยคูณห้าสิบทั้งเศษและส่วนเพราะยี่สิบคูณห้าสิบได้พันนะคะ แล้วก็สิบแปดคูณห้าสิบได้เก้าร้อย นะคะได้เก้าร้อย ได้เศษเก้าร้อยส่วน หนึ่งพัน นะคะแต่อันนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนครูนะ บรรทัดไอ้สองช่องสุดท้ายนะคะนักเรียนสามารถเดี๋ยวครูมาดูอีกทีหนึ่งตอนช่วงเปิดเรียนต่อมาเรามาดูข้อที่สี่ ข้อที่สี่ เศษสามส่วนสี่อันนี้บังคับว่าทำยังไงให้ส่วนสี่เป็นส่วนหนึ่งร้อย เราก็มาดูสี่คูณอะไรได้หนึ่งร้อย สี่คูณยี่สิบห้าใช่ไหมคะคูณยี่สิบห้าก็คูณยี่สิบห้าทั้งเศษและส่วนก็จะเห็นว่าสามคูณยี่สิบห้าก็จะได้เป็นเจ็ดสิบห้า นะคะ ได้เศษเจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย ต่อมาเรามาดูข้อที่สี่ ข้อที่สี่ตัวถัดไปเศษสามส่วนสี่ทำยังไงให้ส่วนสี่เป็นส่วนพันอ่าเราก็คูณอะไร เมื่อกี้เราคูณยี่สิบห้าเราก็คูณสองร้อยเอ๊ะห้าสิบทั้งเศษและส่วนเช่นเดียวกันนะคะก็จะได้เป็นเศษ เจ็ดร้อยห้าสิบส่วน หนึ่งพัน อันนี้ช่องสุดท้ายไม่ได้บังคับว่าตัวส่วนเท่าไหร่เราจะ คูณสองคูณสามหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ต้อง ถ้าคูณก็ต้องคูณตัวเลขที่เหมือนกันทั้งเศษและส่วนอันนี้ครูเอาเป็นส่วน หนึ่งหมื่น เลย นะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ดพันห้าร้อย ส่วนด้วย หนึ่งหมื่น นะคะแต่ถ้านักเรียนไม่เอาแบบนี้ก็ได้นะแต่นักเรียนจะต้อง คูณตัวเลขที่เหมือนกันทั้งเศษและส่วนข้อสุดท้ายไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณครูนะคะ เดี๋ยวเปิดเรียนคุณครูดูอีกทีหนึ่งนะ ต่อมาข้อที่ห้าเศษยี่สิบส่วนยี่สิบห้า อันนี้บังคับตายตัวเลยทั้งสาม จะเห็นว่าส่วนยี่สิบห้าทำยังไงให้เป็นส่วนห้าคะ เราต้องหารแน่นอนอ่าหารอะไรฮะยี่สิบห้าหารอะไรให้ได้ห้า ยี่สิบห้าก็ต้องหารห้าหารห้าทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เป็นยี่สิบหารห้าก็เป็นสี่นะคะ เศษสี่ส่วนห้านะคะ ตัวถัดมา อ่าทำยังไงให้ส่วนเป็นสิบ เรามายึดดูตัวนี้เศษสี่ส่วนห้า เราไปยึดดูตัวนี้ไม่ได้เพราะว่า มัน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 ดูยากนะคะนักเรียนก็ดูเศษสี่ส่วนห้าตัวนี้เลยเอาเป็นหลักเศษสี่ส่วนห้า คูณอะไรเราได้สิบ ส่วนเป็นห้า ก็คูณสองทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็นเศษแปดส่วน สิบ ต่อมาเช่นเดียวกัน อ่าอันนี้เราสามารถดูตัวนี้ได้ อ่าสามารถดูตัวนี้ได้ อ่ะ ตัวนี้เศษยี่สิบส่วนยี่สิบห้าสามารถเปลี่ยนส่วนยี่สิบห้าให้เป็นส่วนร้อยได้โดยการคูณอะไรคะ คูณสี่ทั้งเศษและส่วนใช่ไหมก็จะได้เป็นเศษแปดสิบส่วนหนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปข้อที่หก ข้อที่หก เศษหกส่วนสิบสองอ่าบังคับตายตัวเลยว่าส่วน ส่วนสิบสองต้องเป็นส่วนสองนะคะ เราก็ต้องหารหารอะไรสิบสองหารอะไรเหลือสองหารหก เพราะฉะนั้นก็ต้องหารหกทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะคะเศษหนึ่งส่วนสอง ต่อไป ตัวถัดไปอันนี้นักเรียนไม่จำเป็นอย่างที่บอกก็คือนักเรียนจะคูณสองคูณสามหรือตัวเลขอะไรก็ได้ตัวเศษเศษหกส่วนสิบสองเนี่ยนะ แล้วนักเรียนก็ใส่คำตอบได้เลยอ่ะแต่ในที่นี้ครูยกตัวอย่างครูเอา ครูเอาเศษหนึ่งส่วนสองตัวนี้นะครูเอาตัวนี้ครูไม่ได้ยึดตัวนี้ครูไม่ได้ยึดเศษหกส่วนสิบสอง ครูยึดเศษหนึ่งส่วนสองตัวนี้ที่เหมือนข้อเมื่อกี้เลยข้อที่ห้า ครูยึดยึดเศษหนึ่งส่วนสอง ทำให้ส่วนเป็นสิบอ่าครูก็ได้เป็นเศษห้าส่วนสิบ นะคะ ยึดตัวถัดไปก็ได้นะตัวที่จะเป็นคำตอบตัวนี้นะคะต่อไปก็เช่นเดียวกันครูก็ยึดตัวเดิมเศษหนึ่งส่วนสองครูเอาคูณ ห้าสิบทั้งเศษและส่วนเพราะว่าครูต้องการเปลี่ยนส่วนสองให้เป็นส่วนหนึ่งร้อยนะคะ อ่า ถ้า เศษส่วนตัวส่วนอยู่ในรูปของส่วนสิบส่วนร้อยส่วนพันเราสามารถเปลี่ยนส่วนตรงนี้ให้เป็น ทศนิยมได้ง่ายนะคะแต่ถ้าเรายังเป็นส่วนตัวอื่นอยู่เราต้องทำให้มันเป็นส่วนสิบส่วนร้อยส่วนพันก่อนนะคะเราถึงสามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้ครูก็เลยทำตรงนี้ให้ดูแต่ถามว่าถ้าตัวเศษเนี่ย ไอตัวพวกเนี้ยเท่ากันไหมอย่างข้อที่ห้าเนี่ยเศษสี่ส่วนห้าเนี่ยมันเท่ากับเศษแปดส่วนสิบไหมเท่ากันนะคะนักเรียน นะคะเท่ากันนะคะ อ่ะต่อไปข้อที่เจ็ดเศษแปดส่วนพันอ่าเศษแปดส่วนพันอันนี้แหละเรา เราไม่ได้ทำส่วนพันให้เป็น ส่วนร้อยส่วนสิบส่วน ส่วนหมื่นส่วนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ อันนี้เราจะหารมันเป็นคำ เราครูหารหารก็ต้องหารลงตัวทั้งเศษและส่วนเห็นไหม อ่าอันนี้นักเรียนทำไม่เหมือนครูไม่เป็นไรนะอันนี้เดี๋ยวข้อที่เจ็ดเนี่ยมันเป็นคำถามปลายเปิดหมดเลย เอ้ยเป็นคำตอบปลายเปิด นักเรียนจะตอบยังไงก็ได้แต่ต้อง ถ้าคูณก็ต้องคูณตัวเลขที่เหมือนกันอย่างที่คุณครูบอกก็คือคูณ สองทั้งเศษและส่วนหรือคูณสามทั้งเศษและส่วน ถ้าหารก็ต้องหารลงตัวนะคะ หารไม่ลงตัวไม่ได้นะ หารไม่ลงตัวใช้ไม่ได้นะจะผิดนะคะ อ่ะอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ อ่ะครูก็เอาแปดส่วนแปดส่วน หนึ่งพันหารแปดทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยเป็นเฉลยที่คุณครูเฉลยให้นักเรียนไปเมื่อวานเมื่อวานทำกันไปสอนไปแล้วแล้วก็ให้ทำในหน้าที่ยี่สิบ นักเรียนทำแล้วก็ดูเฉลยตามนะคะวันนี้เฉลย แล้วก็วัน ชั่วโมงหน้าพรุ่งนี้ นะคะชั่วโมงถัดไป วันศุกร์ไม่มีเนาะวันศุกร์เราเป็นทบทวนแล้วก็ทบทวนเนื้อหาที่เรียนไป นะคะ ส่วน สัปดาห์หน้าเราก็จะเริ่มเรียน หนึ่งวันแล้วก็สลับเฉลยเรียนแล้วก็เฉลยนะคะ เราจะ อาจจะได้ไม่มากนะคะไม่เป็นไรนะคะก็พยายามตั้งใจคนไหนทำผิดก็แก้ลบ ด้วยดินสอให้เรียบร้อยแล้วก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจตอนเปิดเรียนอีกหนึ่งครั้งนะคะเป็นการทบทวน นะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ